สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทีมงานหลังบ้านครับ พบปะกับบ่าวโทนในช่อง บ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นบรรยากาศคล้ายๆบรรยากาศหน้าหนาวนะครับ <laughs> เออ เนื่องจากว่าพายุนะครับ พายุที่ตอนนี้เข้าประเทศเวียดนามนะครับ พัดถล่มประเทศเวียดนาม อย่างรุนแรงนะครับ พี่น้อง ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้นะครับ มื้อนี้มื้ออื่นนะครับ มีผลกระทบต่อประเทศไทยก็คือภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคเป็นบางส่วนนะครับ นี่คือผลของพายุนะครับก็คือ ลมครับพี่น้องนี่ยามมื้อเช้าปกตินี่ ยามมื้อเช้าลมจะนิ่งนะครับ แต่มื้อนี้มีลมนะครับนี่ลมแฮงนะครับพี่น้อง แล้วก็ลมมีมีมีความเย็นคล้ายๆลมหน้าหนาวนะครับ หรือว่าลมฝนประมาณนั้นนะครับ ลมฝนลม เหมือนกับว่า ลมมันมาก่อนนะครับ ฝนมันสิตามมา เนาะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะ ถ่ายคลิปนี้แล้วก็สิเมียนข้างบ่อต่อนะครับพี่น้องนะสังเกตครับ หม่องที่บ่าวโทนเคลียร์ไปก็คือว่าตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ผุนมาเลยครับ เรือ ไล่มาจนฮอดนี่ครับต้นบักยมนะครับ อันนี้คือเคลียร์แล้วนะครับ ตัดหญ้าตัด ไอ้อิหยังออกแล้วก็เอาคาดกวดขึ้นไปนะครับ บัดนี้ก็เช้าดี ถ่ายคลิปแล้วก็จะเคลียร์ตั้งแต่ต้นบักยมมาพี่นะครับ ไล่มานะครับ ใส่ กรรไกรตัดมือนะครับ ตัดหญ้ากรรไกรตัดหญ้านั่นแหละ หนีเป้านะครับ นี่ ฟังนี่มาฮอดนี่แล้วก็สิไล่ฟังข้างข้างกำแพงนี่มาทางนี้นะครับ แถวแถวกกอสีไข่ อ่าส่วนหน้าบ้านนะครับข้างกำแพงนี่จะเอาเครื่องนะครับ แล้วก็ภายในบริเวณบ้านก็สิใส่เครื่องนะครับ ไปทีละจุดทีละจุดนะครับ พี่น้องส่วนทางนั้นนะครับ ก็คา กับสวนผักนะแถวนั้นก็ สิตัดเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พี่น้องเพราะว่าพวกนี้มันเป็น ต้นไม้สดผักสดพวกจังซี่นะครับ มันเผาบ่ไหม้ง่ายนะครับต้องปล่อยให้มันแห้ง เอาไปกองไว้หลังบ้านนะครับ พวกเศษไม้เศษ ไอ้ท่อ พี วี ซี ต่างๆนะครับ ก็จะขนไปกองไว้พุ่นให้หมดครับ เพราะว่ามัน มันบ่แล้วมันบ่ทั่วมันบ่ฮู้ว่าสิเอาไปไว้หม้องใดจั่งใดแนวใดแบบใดนะครับ ก็คือว่าเคลียร์ออกจาก บริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหลังเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดเมี้ยนแล้วเฮาก็จั่งค่อยไปเคลียร์ทีหลังนะครับเอาเป็นแต่ละหม้องทีละหม้องนะครับ นี่คือบรรยากาศวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ แปด อ่ะ วันอาทิตย์ที่แปดนะครับมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่แปดกันยายนนะครับ บ่าวโทนมีกำหนดการแล้วนะครับพี่น้องก็คือว่าจะไปวัดหลวงปู่มหาศิลาหรือว่าวนอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับวันอังคาร ที่ สิบนี่แหละครับพี่น้องจะไปวันอังคารที่สิบแม่นบ่ วันนี้วันที่แปด เก้าเออวันอังคารที่สิบ เพราะว่าหลวงปู่จะอยู่ที่วนอุทยานนะครับวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ที่หลวงปู่อยู่นะครับเพื่อ ต้อนรับ ลูกศิษย์นะครับหรือว่า ญาติโยมที่เคารพศรัทธาหลวงปู่แล้วก็ต้องการที่จะไปหาหลวงปู่นะครับ อ้าวพี่โดทำไมไม่มาออกกล้องเราเลยฮะ ฮะพี่โด เนี่ยเธอจะมาออกกล้องเราไหม เออ กี่วันแล้วเธอไม่ได้ผ่านหน้ากล้องเนี่ยฮะ ลุก มา มาลุกลุกลุก พี่โดบ่สนใจเขาเลยครับ อ่ะผู้ใดสนใจเสื้อนะครับพี่น้องตอนนี้เสื้อแขนยาวที่สั่งจองเข้ามานะครับ เสื้อแขนยาวที่สั่งจองเข้ามานะครับพี่น้องตอนนี้ทางร้านได้จัดส่งมาแล้วนะครับน่าจะมาฮอด บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับ บ่าวโทนจะจัดส่งเสื้อแขนยาวให้แล้วเสร็จภายในวันพุธนะครับ ภายในวันพุธ บ่เกินวันพฤหัสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะได้รับเสื้อไม่เกินวันอาทิตย์หน้านะครับ วันอาทิตย์ที่มื้อนี้วันที่ แปดไม่เกินวันอาทิตย์ที่สิบห้านะครับเสื้อแขนยาวจะถึงมือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่สั่งจองเข้ามาทุกท่านนะครับผู้ใดที่หลังจากวันที่สิบห้าแล้วยังบ่ทันได้รับเสื้อให้ทักเข้ามานะครับพี่น้อง เสื้อแขนยาวเสื้อฮู้ดแขนยาวมีหมวกนะครับที่สั่งจองเข้ามาแล้วนะครับโอนเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สายตาโด ทำไมโดมองแบบนั้นนะโด ส่วนตอนนี้นะครับที่บ้านจะมีเสื้อแบบเจ็ดวันเจ็ดสีนะครับ เสื้อเจ็ดวันเจ็ดสีไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ จะเหลืออยู่สี่สีครับไซส์ เอ็กซ์ แอล จะเหลืออยู่สี่สีนะครับสี เขียวสีเหลือง สีโอรสและก็สีชมพูนะครับเหลือสี่สีนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้นะครับทักมาสอบถามได้ครับพี่น้องเสื้อพร้อมลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ทักมาสอบถามบ่าวโทนหน่อยครับ กาแฟเพื่อสุขภาพ ล้างระบบลำไส้นะครับ ขับล้างไอสารพิษตกค้างหรือว่าสารอาหาร ไขมันต่างๆนะครับ ที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้เฮาเฮากะสามารถที่จะขับล้างมันออกมาได้นะครับ โดยการกินกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ผู้ใดที่กินกาแฟอยู่แล้ว ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ บ่าวโทนกิน สอง เดือนลงไปประมาณ ห้า กิโลนะครับ โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ก็คือว่าลงแบบบ่ได้อ่อนเพลียบ่ได้ปวดหัวบ่ได้อิหยังนะครับ คือเฮาก็ใช้ชีวิตปกติกินปกตินะครับ แต่ว่าพุงมันยุบแล้วก็น้ำหนักมันลงแค่นั้นเองนะครับ พี่น้องอ่ะครับบรรยากาศ ใครที่สนใจวัตถุมงคลนะครับบ่ว่าจะเป็นของหลวงปู่หมุน วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลวงปู่หมุนทิตาซีโลที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปร้องเพลงถวายมาแล้วนะครับ ก็คือวัดบ้านจานใครสนใจทักมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับ หรือว่าผู้ใดสนใจวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนไปวัดหลวงปู่วันอังคารพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจทักมาสอบถามหรือว่าจะให้บ่าวโทนสั่งจองหรือว่าบูชารุ่นใดให้กะทักมาหาบ่าวโทนได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะเป็นธุระจัดการให้นะครับ นี่ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านเด้อครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องเป็นมาลัยออนไลน์เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ